สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านอบชีวิตบ้านๆนะคะ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะ วันเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเช้าวันใหม่นะคะ เราตื่นขึ้นมามีลมหายใจก็เป็นอะไรที่มีความสุขแล้วนะคะ นี่นะคะก็มาอัปเดตชีวิตบ้านของย่าอบนะคะ ตอนนี้ก็2 โมงกว่าแล้วนะคะดอกบัวแดงกำลังเริ่มขึ้นมานะคะ ออกดอกมานะคะ ก็ วันก่อนที่เรามาอยู่บ้านก็มี ชาวบ้านนะคะเขามาเก็บดอกบัวค่ะ เอาสายบัวไปขายนะคะ เขาบอกว่าหาอยู่หากินเพื่อลูกเพื่อหลานเราก็ให้เขาไปนะคะ เขาเก็บดอกบัวจากสระเราไปแล้วก็โอเคไม่มีปัญหานะคะ คือเราดูเพื่อความสวยงามนะคะ เราไม่ต้องเอาไว้เยอะนะ ช่วยเขาได้เราก็ช่วยนะคะ ถ้ารู้จักขอบเขตเราก็โอเคไม่มีปัญหาอย่าล้ำก็พอนะ ขอมาแล้วก็ให้นะคะ เพราะคุณพ่ออยู่บ้านเนาะเราก็ไม่รู้เรื่องเนาะเขาเคยขอนานแล้วเนาะ เพราะทุกปีก็เคยมาเอาเนาะ ว่าปีนี้เราอยู่บ้านนะคะ เขาก็มาเอาเหมือนเดิมนะคะ เราก็ไม่มีปัญหาเนาะ นี่นะคะ ก็เราก็เอาไว้แค่ดูสวยงามนะคะ เราก็บอกเอาช่วยเอาลากขึ้นมาหน่อยสิเขาว่าไม่ได้นะคะน้ำมันลึกเขาก็เอาแค่เพาะดอก ไปขายนะคะ สายบัวไปขายนะ ก็โอเคมีปัญหา ช่วยได้แล้วก็ช่วยอะไรหยวนได้แล้วก็หยวนนะคะ นี่ก็คือฟักทองของเรานะคะฟักทองหน้าฝน หน้าฝนปลูกฟักทองนะคะเราไปดูในYouTube เนาะ search ดูบอกว่า หน้าฝนจะมีแต่ตัวผู้นะคะ ไม่มีตัวเมียตัวเมียจะมีน้อยมากนะคะ เราก็ได้ ติดผลมาสองสามลูกเราก็ตายหมดเนาะตุยหมดนะคะเราก็เอาใหม่นะคะ เริ่มใหม่ด้วยเอาเกสรมาผสมนะคะ ส่วนเรา เอามาผสมตอนนี้นะคะ เราก็ตุยไปแล้วนะคะช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยคิดว่าตุยแล้วเนาะ เราก็มาส่งทุกวันนะคิดว่าตุยแล้วเนาะ เราจะมีการ มีตัวเมียเริ่มใหม่อยู่ด้านโน้นนะคะเราก็จ้องเอาไว้นะคะ จะเอาเกสรมาผสม จะเอาเกสรมาผสมนะนู่นนะ แล้วก็ดูจ้องเอาไว้นะคะ เมื่อเขา ดอกบานออกมาเราจะเอาเกสรผสมนะคะ เนี่ยมะเขือเทศเราก็ได้ไปกินเยอะแล้วเนาะ นี่นะคะเริ่มจะสุกแล้วเนาะ อุ่นเรือนมาทำไมลูก อยากมีส่วนร่วมนะคะ ลูกอุ่นเรือนนะคะ มะเขือเทศมะเขือยาวเราก็ได้ไปกินเยอะแล้วเนาะ บางครั้งต้นมันเตี้ยลูกมันก็ ติดพื้นนะคะต้องเอาไปกินเนาะ เก็บไปกินเรียบร้อยนะคะ ต้นคุณโน้นนี่ ทุกคนคิดว่ามันจะรอดไหมนะคะนี่นี่นี่นะคุณพ่อเป็นคนทำนะคะ อันนี้ไม่อีกนะคะ มันต้นเดียวกันนะคะ จะรอดไหมเนาะนี่ต้นเดียวกันนะคะไม่มีสองผลเนาะ ไปดูใน YouTube เขาว่าให้ตัดออก อันนึงเอาไว้อันนึงอันนึงนะคะ เราก็ไม่รู้จะตัดหรือเปล่าเนาะไม่รู้คุณพ่อจะเชื่อหรือเปล่านะคะ เรายังไม่พูดคุณพ่อเลยเนาะ นี่ดอกมันก็เยอะเราก็ไม่ได้ไปขายนะคะทุกท่าน ตอนนี้เราขอทำกินก่อนเนาะแต่ดอกมันเยอะมากก็เห็นเขาไปขายได้เนาะ ผักเราก็กินไม่ทันนะคะ ทุกท่านเอ้ย พี่ชายก็เอาไปขายนะคะนี่ข้าวโพดเราก็เริ่มออกดอกออกผลผลิตแล้วนะคะ เนี่ย นี่นะคะ สวยงามมากคุณพ่อเขารักของเขานะคะ รดน้ำทุกวันทุกต้นนะคะ บางครั้งก็ ถนนมันเป็นอันนี้นะมันก็ลื่นหกล้มนะคะ ก็เลยไปซื้อเครื่อง สูบน้ำมานะคะ ขอรอดนะคะ โอ้ผักเราก็สวยเนาะเดินมาทำไมลูก นี่นะมะเขือเราก็ได้กินแล้วนะคะ นี่มะเขือเราอร่อยมากหวานมากนะคะ เราปลูกเองเราก็มันหวานนะคะ มีหลายต้นนะคะ แล้วก็จ้องไว้อีกนะคะ เนี่ย นี่นะคะ จ้องเอาไว้นะ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะ ฟักทองหน้าฝนนะ เราก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะคะมะเขือได้กินแน่นอนนะคะ ก็กินไปเยอะแล้วเนาะใบมังลักนะคะ อันนี้นะคะ เราขยายไม่ทันนะคะ มันเยอะเกินไปนะคะ เนี่ย เราก็เลยปล่อยตามมีตามเกิดให้อยู่ที่นี่เลยค่ะ แล้วก็เริ่มออกผลผลิตแล้วนะคะมะเขือเทศก็ออกผลผลิตแล้วเนาะ เราจะขยายอีกคงไม่ทันนะคะ ผักชีเราก็กินไม่ทันนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ นี่นะคะ เริ่มแล้วนะคะเนี่ยกินไม่ทันนะคะ ผักกวางตุ้งเนาะ กินไม่ทันนะคะทุกท่าน พวกข้าวเหนียวก็เริ่มออกแล้วนะคะ นี่หอมเราก็เริ่มออกแล้วนะคะ ทุกท่าน นี่คือเครื่องสูบน้ำนะคะ เครื่องปั่นน้ำนะของพ่อทำเมื่อวานนี้อีละอีลูดนะคะ ทำนะคะนี่ พ่อเขาก็ทำนะคะ ไปซื้อ อะไรนะท่อ PVC กับสายไฟนะคะ ก็คุยกันถูกคอเจ้าของร้านนะคะเมียเจ้าของร้านก็ถูกคอเราเอาไปทำอะไรกันอะไรอย่างงี้เนาะ โอ้เขาว่ามีตะไคร้เอาไปปลูกไม้พาเราไปดูชมสวนนะคะ ให้ตะไคร้มาเยอะมากเลยนะเนาะย่าก็ปลูกไว้นะ ริมขอบสระนะ ที่ไหนก็มีตะไคร้นะคะ ด้านนี้ก็มีนะคะ เราปลูกเอาไว้นะคะ เผื่อมีใครอยากได้อยากอะไรแล้วก็โอเคนะคะตะไคร้ ใบมะกรูดโหระพงโหระพานะเครื่องใช้ในครัวเนาะมา นี่ก็มะละกอนะคะ นี่ตะไคร้แล้วก็ปลูกทุกอย่างนะอ้อมนะแล้วอยู่มันเทศแล้วยังปลูกไม่ได้เนาะ กลับมาจากไปทำธุระก่อนเนาะ นี่คือ อะไรนะมะละกอเตี้ยนะคะด้านนู้นก็ข้าวโพดกับน้อยนาแล้วก็ข่านะคะดูบ่อปลาดุกเรานะคะ ช่างยังไม่ทำมาทำต่อให้พวกเราเลยเราก็โทรตามนะคะ ถ้าไม่มาเราคงจะจ้างอีกคนมาให้ทำแทนเนาะ คือเราต้องการสูงอีกก้อนหนึ่งนะ ครั้งแรกย่าบอกว่าเอาแค่3ก้อนบล็อก3ก้อนมันก็สูงแล้วเนาะแต่พี่ชายบอกว่าต้องเอา4นะคะ เพราะบล็อกเราก็เหลือปูนเราก็เหลือนะคะแต่เอา4ก้อนเราก็ฉาบด้วยเนาะ นี่นะคะ บ่อปลาหลุดของเรานะ เราก็โทรถามแล้วนะคะ ว่าจะมาไหม ถ้าไม่มาเราจะจ้างคนอื่นเข้ามานะคะ เราก็อยากทำให้สำเร็จเนาะ ทุกอย่างเราก็ไม่อยากปล่อยเวลาว่างไปเฉยๆนะคะ นี่มะม่วงเราก็ออกแล้วนะ เลยอยากจะทำอะไรให้มันเสร็จเลยนะคะ คือเราก็อยากจะทำนู่นทำนี่นะคะ พอเราอยู่ว่างๆเนาะ ก็อยากทำของเรา ถ้าอยากจะปลูกนะคะ มันเทศก็อยากจะลงอะไรประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ เราก็พ่อก็ช่วยกันนะคะ เหนื่อยเราก็พักนะคะ หายเหนื่อยเราก็มาทำต่อนะคะ นี่คือเมล็ดผักที่มาเพาะไว้นะคะ เกิดหรือยังเนาะ มาดูก่อนนะคะ เกือบอาทิตย์แล้วนะคะ เริ่มเกิดเริ่มเห็นผลแล้วนะคะ เราก็จำไม่ได้หรอกอะไรเป็นอะไร รอให้เขาเกิดก่อนนะคะ มีกะเพรานะคะ มีหอม มีกะเพราเนี่ยนี่เลยค่ะ แล้วก็อะไรมั่งก็ไม่รู้นะ ลืมนะคะ ทุกท่านเด้อ อยู่นี่เลยนะคะ มันเกิดขึ้นมาก่อนเราจะรู้ว่าเราปลูกอะไรไปนะคะ แต่ที่เราแน่ๆ เราคิดว่านี่คือใบกะเพรานะคะ ต้นกะเพราเนาะ แต่เพราะกะเพรากินไม่ทันนะ มันงอกไม่ทันว่างั้นเถอะ กะเพราเนี่ย ลูกหลานชอบเอากะเพรามาเก็บใบกะเพรานะคะ เราต้องปลูกเยอะๆนะคะ เพื่อลูกเพื่อหลานนะคะ เขาจะชอบกะเพรามากเลย นี่นะคะ กำลัง เราแต้มเอาไว้ก่อนเนาะ เมื่อเขาโตเราก็จะเอาไปปลูกในกระถางหรือในข้างหน้าเอาใกล้ๆนะ ให้เขาเอาแบบหยิบจับได้ง่ายประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็อยู่ทางนี้นะคะ โน่นค่ะ 12 ต้นเราก็อยู่โน่นนะคะ มะพร้าวนะคะ ขนุนนะคะ นี่นะคะ อีก 8 นาทีแล้วค่ะ <laughs> ขอจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้เด้อ เป็นกำลังใจให้ปู่ย่าด้วยเด้อ ไปธุระกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ